สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม ครอสทู Samui นะคะ ดูบรรยากาศนะคะว่าช่วงนี้บรรยากาศเงียบสงบน่าอยู่มากๆเลยนะคะ นี่ดูโรงแรมนะคะ มันเป็นแบบว่าเป็น private villa ส่วนตัวเลย แล้วก็อยู่กันเป็นหลังๆหลังๆเรียงติดกันนะคะ แล้วก็แบบมีต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปริมทะเลเลย บ้านของเรานะคะอยู่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับริมชายหาดเลยนะคะ แล้วก็ทาง front ก็จะอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ front แล้วก็ส่วนของห้องอาหารเช้าด้วยนะคะ เรามาดูห้องของเรากันดีกว่าค่ะ ห้องเราวันนี้จองเป็น private pool villa นะคะ เข้าไปดูด้านในเลย ตามมาค่ะ นี่นะคะห้องของเราเป็นประตูวิลล่า มาแล้ว นี่นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ในนี้สระใหญ่มากค่ะ แล้วก็น้ำก็ลึกพอสมควรนะคะ นี่เมตรสามสิบ โอ้โห ว่ายน้ำได้สบายเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีที่เป็นส่วนของที่นั่งด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะให้นั่งได้ แล้วมาดูตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้เลยนะคะ นี่จากห้องน้ำเปิดแล้วก็ลงสระไปได้เลย ตรงนี้เราลงสระได้เลย ก็ตอนขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องตัวเปียก แล้วก็ผ่านเข้าทางหน้าประตูบ้านนะคะ เข้าทางห้องน้ำได้เลย ตรงนี้เรามาดูในห้องนอนของเรากันดีกว่านะคะ มาเลย เข้ามาแล้วนี่เป็นห้องนอนนะคะ เตียงก็แบบเป็น king size นุ่มสบายมากนะคะ เตียงนุ่มมาก แล้วก็เตียงมันจะตั้งอยู่กลางห้องแบบนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแต่งสไตล์ modern ไหนแอบดูข้างบ้านสิ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ ไหนไปดูหลังบ้าน อ๋อ นี่ก็เป็นกระจก ไม่มีอะไร มาดูทางนี้ดีกว่านี่ ตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะนั่งทำงานได้เลย แล้วก็เขาก็จะมีแบบรูปภาพนะคะ เป็น photobook สำหรับคนที่มาพักที่ ครอสทู ตามจังหวัดต่างๆนะคะ นี่อันนี้เป็น ครอสทู ที่สมุย เขาก็จะมีรูปว่าใครถ่ายรูปยังไงบ้าง เราก็สามารถ <laughs> ถ่ายเลียนแบบเขาได้เลย อันนี้เป็น ครอสทู ที่กาญนะคะ แม่น้ำแคว นี่ถ่ายหลายแบบมากเลย เป็น photobook เล่มนี้ก็ใช่นะคะ photobook นี่ก็ดูไอเดียการถ่ายรูปของคนที่มาพักที่ ครอสทู ได้นะคะ อ่า เอามาดูกันตรงนี้ ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีชากาแฟให้ แล้วก็มีที่ทำกาแฟสดนะคะ ล่างตู้ตรงนี้มีอะไร ตู้เก็บของธรรมดา นี้เป็นตู้เย็นนะคะ อ่ะก็จะมีน้ำให้นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เรียบง่าย นี้ทำน้ำร้อนมีที่ชงกาแฟพร้อม นี่มาดูนี่กันดีกว่า นี่คือไฮไลท์ของเรานะคะ อ่างน้ำ bathtub ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแช่น้ำอุ่นตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มองวิวสระว่ายน้ำโดยที่ไม่มีใครรบกวนเลย เพราะว่าหลังคา กำแพงนะคะ กำแพงค่อนข้างสูงมาก กำแพงสูง ไม่มีใครปีนได้ก็คือมีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นมะพร้าวนะคะ ถ้าอยากจะดูเราอาจจะต้องขึ้นไปบนยอดต้นมะพร้าวถึงจะมองลงมาได้ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเป็น private นะคะ เป็นส่วนตัวมาก สามารถแช่น้ำตรงนี้ หรือว่าลงไปว่ายน้ำในสระได้คือแบบ มาอยู่สามวันสองคืนนี่กำลังดีเลยนะคะ จริงๆก็อยากจะอยู่นานกว่านั้นมากว่าห้องสวยจริงๆนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น shower ก็สามารถที่จะอาบน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นส่วนของชักโครกด้านนี้เลย นี่ เป็นสไตล์ modern ทั้งหมด ตู้เสื้อผ้าใหญ่โตมาก เหมือนมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งเลยนะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากในห้องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นสไตล์ modern ไม่ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ก็เน้น การใช้งานสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ไป จะได้ไปเล่นน้ำริมทะเลชายหาดนะคะ ซึ่งทะเลสวยแล้วก็เงียบสงบจริงๆ ช่วงนี้แนะนำให้มากันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าที่ ครอสทู จะมีอะไรให้ทำอีกบ้างนะคะ พอเราออกจากห้องแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของสระว่ายน้ำ ทางเข้าสระว่ายน้ำก็ไม่ได้กว้างขวางอะไร ก็เป็นป่าๆ เป็นต้นไม้นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะอลังการแค่ไหนนะคะ ดูสระว่ายน้ำกัน โอ้ โห มาดูแล้ว สวยมาก สวยมาก ดูนะ สระว่ายน้ำคือแบบ นี่ชิลมาก ชิลแบบสุดๆ โอ้โห แล้วแบบ สระว่ายน้ำ ติดทะเลเลยค่ะ แล้วไม่มีคน ช่วงนี้คือไม่มีคนเลย คือเงียบมาก คือแบบ private สุดๆ นี้มีสระส่วนที่เป็นสระเด็กนะคะ แล้วก็นี้สระผู้ใหญ่ ตรงบริเวณนู้นนะคะ ตรงบริเวณนู้นจะเป็นส่วนที่ลึกที่สุด เห็นพนักงานบอกว่า สองจุดสี่ เมตรเลย สอง เมตรกว่าเลยนะคะ ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นอันตราย แล้วก็ถ้าจะว่ายน้ำจริงจังก็สามารถทำได้เลยนะตรงเนี้ย ว่ายน้ำได้ยาวเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยมดกัด มดกัด มด มดแดง ตรงนี้นะ มีต้นโพด้วย โอ้ยมดกัด ให้มาบริเวณนี้นะคะ ให้ระวังมดแดงกัดด้วย ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของสปาที่ ครอสทู นะคะ มันเป็นส่วนที่อยู่ใน บรรยากาศเป็นสวนใต้ต้นไม้ร่มรื่นมากว่าเขาอะเก็บต้นไม้ใหญ่ไว้หมดเลย ต้นไม้ใหญ่คือแบบให้ร่มเงาตรงนี้เย็นมากนะคะ ต่าง ต่างจากตรงทะเลที่จะร้อนนิดนึง มาดูบรรยากาศของสปากันดีกว่า นี่จะเป็นทางเข้าสปา นี่ ครอสทู Spa นะคะ นะร่มรื่นร่มรื่นสุดคือต้นไม้ใหญ่ อันนี้น่าจะปลูกเพิ่มแต่ว่าพวกต้นอันเนี้ยต้นต้นนี้คือน่าจะดั้งเดิมอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ โอ้ยสุด สุด สวยมาก บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องสปากันนะคะ ห้องสปาตรงนี้มันก็จะมี มีทั้งหมดหกห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบเป็นบาร์เป็นอาบน้ำส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นห้องนวดส่วนหนึ่ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า เนี่ยนกเต็มเลย ได้ยินเสียงนกด้วย โอ้โห แล้วในนี้นะคะ กลิ่นหอมออกมาเลยนะ กลิ่น กลิ่นสปา กลิ่นบรรยากาศ กลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมาเลย มาดูตรงห้องนวดตรงนี้นะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนวดมีสองเตียงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นบาร์นะคะ เป็นแช่ แล้วก็มี steam แล้วก็อาบน้ำ คือตรงนี้ถ้านวดอโรมาแล้วก็สามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้เลย แค่อยู่ตรงนี้บรรยากาศก็ดีมากแล้ว เสียงนกร้อง มาฟังเสียงนกร้องกันดีกว่า ชอบมาก และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ คอสทู ครบ สาม วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจะต้องเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ รู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยเราได้พักผ่อนเต็มที่กับที่พักที่นะคะ เพราะว่าที่พักที่นี่นี่คือแบบเงียบสงบมากนะคะ ดูคือมันเป็นต้นไม้แล้วก็เงียบไม่มีเสียงอะไรเลย นี่ต้องพูดเบามากนะคะ เพราะว่า คนที่มาพักแถวนี้เขาก็อยู่กันในห้องเงียบๆไม่ได้ส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวายไม่มีปาร์ตี้เปิดเพลงเสียงดังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ คนต่างคนต่างอยู่กลางวันเขาก็อยู่ในห้องกันหรือว่าบางคนก็ออกไปข้างนอกนะคะ เนี่ยก็ อยู่ในห้องกันคือใช้ทุกมุมจริงๆนะคะ ที่พักที่นี่คือแบบสระว่ายน้ำที่นั่งเล่นข้างห้องนะคะ หรือว่าจะมานั่งหน้าห้องก็ได้นี่มีอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าเป็น breakfast เป็นถาดลอยน้ำนะคะ ก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าห้องเลย คืออาหารเช้าที่นะคะ เขาจะเลือกได้ว่าหนึ่งวันเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นถาดแบบนี้นะคะ เป็นถาดลอยน้ำเสิร์ฟหน้าห้อง แล้วก็ส่วนอีกวันหนึ่งก็จะไปทานที่ห้องอาหารตามปกติเสิร์ฟเป็นเป็นจานนะคะ สั่งเป็นจานๆเขาก็จะเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ แต่เนี่ยก็วันนี้เราก็เลือกให้เป็นถาดนะคะลอยน้ำแล้วก็ไปสามารถลอยน้ำเนี่ยถ่ายรูปได้คือมันมันสวยแสงมันก็สวยแล้วก็อาหารก็แบบถ่ายแล้วสวยมากเลยนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วย ก็ถ่ายรูปกันให้หนำใจนะคะ ห้องน้ำก็แบบกว้างขวางเนี่ยถ่ายเป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายออกมาก็จะไปเห็นมุมด้านนอกที่เป็นสระว่ายน้ำกับท้องฟ้าต้นไม้แบบสวยมากจริงๆที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเราก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็รีบมากันนะคะ มีโปรโมชั่นที่พักราคาถูกมากๆ สามารถติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของ ครอสทู Koh Samui สปาแอนด์รีทรีทค่ะ วันนี้กลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับแล้ว บ๊ายบาย